วันนี้นะครับเรามีเรื่องราวของแขกรับเชิญนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมนะครับ ได้ลองฟังประสบการณ์ชีวิตของเธอกันนะครับ คุณศากุน ประภาโสครับ สวัสดีครับคุณเล็กครับ
ค่ะ
คุณเล็กเองเป็นผู้ที่มีอาการป่วยเป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์แล้วก็เป็นซีสต์ที่รังไข่ด้วย
ใช่ค่ะ รังไข่ ค่ะ
ตามที่รูมาตอยด์เรามักจะได้ยินว่าอายุต้องเยอะแล้วถึงจะเป็นนะ
อันไหนรุนแรงกว่ากัน
ค่ะ
นี่เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
นี่เป็นตั้งแต่อายุ27ค่ะ
ทำไมเป็นง่ายเป็นได้
27แต่ปัจจุบันขออนุญาตอายุ 43 เป็น
43
เป็นมา
มา
16 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
อือฮึ
คือคุณหมอก็บอกว่าโดยเฉลี่ยจะประมาณ30กว่า ช่วงที่คนจะเป็นมากอะค่ะ
ฮะ
อาการมันเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกเลยเราปวดเข่าก่อนโดยไม่ทราบสาเหตุก็นอนไม่ได้เลยทั้งคืนนะคะ
ปวดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ปวดมาก
แล้วกินยาแก้ปวดไหม
ไม่ได้กินตอนนั้นไม่รู้นึกไม่ออกว่าเราควรจะกินยาก็มาหลับเอาตอนเช้ามืดอะค่ะอาจารย์คือเหมือนกับเพลียแล้วก็หลับไปแต่พอตื่นมาเนี่ย
อืม
ก็เจ็บอีก
ไม่เลยค่ะเหมือนปกติใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
หายไป
แล้วหายไปเลยพอ3 เดือนมาอีก มาอีก
อ๋อตอนเริ่มเป็นใหม่เนี่ย
เขาจะเป็นเอ
อืม
เป็นหายหาย
เป็นแล้วจะหายได้เองคุณหมอบอกอะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าฮะ
เหมือนเป็นพรีรูมาตอยด์เนี่ยจะหายได้เองแล้วก็เริ่ม
อ่าฮะ
ก็ยังไม่เอะใจ
ไปพบ แต่ยังไม่ทราบว่าตัวเองเป็นอะไรก็ไปพบหมอกระดูกคุณหมอเขาก็ตรวจตรวจเขาก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรนะอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
แล้วหลังจากนั้นเขามาถี่ขึ้นค่ะ
ถี่ขึ้นที่ประมาณเท่าไหร่3 วัน 4 วัน
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นที่ไหนฮะ
เริ่มมามือบวมค่ะมือบวมข้างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มเป็นมือบวม อือฮึ
แล้วก็คือกว่าจะทราบว่าเป็นรูมาตอยด์เนี่ยเกือบ2 ปีอะค่ะ
โอ้แสดงว่ามันเริ่ม
แล้วตอนนั้น
ออกอาการ
คิดว่าเป็นอะไร
คิดไม่ทราบค่ะก็ไปหาหมอกระดูกบ้างไปหาหมอจีนจับเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็ปวดเมื่อยธรรมดา
ใช่ก็แล้วก็พี่สาวเป็นแต่เราก็ไม่ได้นึกถึงว่าเราจะเป็นนะคะ
เพราะมันยังไม่ส่งอาการออกอาการใช่ไหมฮะ
ยังมันใช่ค่ะมันยังเป็นแล้วมันก็หายเองได้ยังไม่กินค่ะ
แล้วกินยาไหม
แล้วจนกระทั่งมือบวมเนี่ยก็ไปมาหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า
อืม
คุณคงจะกำลังจะเป็นรูมาตอยด์
อืม
เพราะมันเป็นโรคที่ติดต่อทางกรรมพันธุ์ได้ด้วย
มันเป็นโรคทางพันธุกรรมค่ะ
เป็นโรคทางพันธุกรรม
คุณหมอบอกว่ามันจะข้ามไม่เกินหนึ่ง generation สมมุติว่า คุณพ่อคุณแม่เราไม่เป็นปู่ย่าเราอะต้องเป็นแล้วก็มาที่เราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมมันจะส่งต่อมา
ใช่แล้วก็ คุณหมอก็บอกว่าเป็นก่อนก็ขาดทุนเสียเปรียบเพราะว่ามันต้องทานยาไปเรื่อยๆมันรักษาไม่ได้นะคือคุณ
รักษาให้หายขาดไม่ได้
อ๋อมันเป็นโรคเรื้อรังมันจะไม่มีทางหายใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณหมอบอกว่ามันรักษาไม่ได้แล้วเราก็จะต้องถูกตรวจตับทุก2 เดือนเพราะว่าถ้าค่าตับเราขึ้นคุณหมอจะต้องรีบลดยา
ก็ลดยา
คุณหมอบอกว่าคุณจะไม่เสียชีวิตด้วยโรคนี้หรอกค่ะแต่จะเสียชีวิตด้วยผลข้างเคียงของยา
โอ้
แล้วเราก็เริ่มกังวลนะคะ
เพราะมีสเตียรอยด์ใช่ไหม
ใช่หน้าก็หลังแรกๆยังหน้าไม่กลมค่ะเพราะทานสเตียรอยด์น่าจะเป็น moon face ใช่ไหมคะ
อ่าใช่
แรกๆยังไม่เป็นแล้วพอหลังๆเราเริ่มหน้ากลมเราก็เริ่มกลัวละเราก็เริ่มหาทุกอย่างอะค่ะหมอจีนอะไรไปรักษามาหมดก็ ก็ไม่ คือเป็นคนที่โรคไม่เคยสงบด้วยอะค่ะอาจารย์ปกติคนเป็นโรคนี้เขาบอกบางคนเนี่ยโรคอาจจะสงบ3
ค่ะ
ปี5 ปีแล้วมาใหม่แต่เราเนี่ย เป็นตลอดเลย
มันมีอุปสรรคในการใช้ชีวิตยังไงบ้าง
มากค่ะ มากมา
ยาต้องกินเยอะละ
ก ใช่แล้วก็
ปวด เจ็บป่วย
ค่ะบางทีเราซื้อน้ำมาอย่างเงี้ยค่ะเราเปิดไม่ได้
อืม
ไม่มีแรงเลยนะ
แล้วการที่เรา
มันเจ็บมากค่ะ
มันเจ็บ
ต้องกินสเตียรอยด์เนี่ยหมอเขาไม่ห้ามหรือไม่อะไรเลยหรือหมอเขาจัดให้เอง
ค่ะ หมอจัดให้เองค่ะเพราะว่าถ้าไม่ทานเราอยู่ไม่ได
แต่ทั้งที่เห็นว่าส้เตียรอยด์เขาไม่ให้กินนานไม่ใช่เหรอ
คือ
แต่คนเป็นรูมาตอยด์เลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ
คือกรณีนี้คงรุนแรง
เหรอ
อาจารย์
เพราะว่าปวดจนขนาดเปิดขวดน้ำไม่ได้ใช่ไหม
หมอ ไม่ได้ คือนิ้วเนี่ย โดนเคาะแค่เนี้ยค่ะเล็กเจ็บแล้วนะคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
กระทบอะไรนิดนึงก็เจ็บเลย
ไม่ได้มันสะท้านเลยแล้วใช้งานมันไม่ได้เลยอะค่ะ
ทำงานทำการได้ไหมฮะ
ก็ลำบากอะค่ะ
มันก็คือชีวิตไม่มีคุณภาพเลย
ใช่รู้สึกอย่างนั้นค่ะ
โอ้
ใช่ไหม
อาจารย์
10 กว่าปี
เวลาเห็นคนเขาวิ่งได้แล้วเรารู้สึกว่าแค่เดินอะยังยากสำหรับเราเวลาที่โรคมัน
อืม
กำเริบ
กำเริบ
อย่างนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการไปเที่ยวไปทัศนาจรนี้แทบจะสิ้นหวังไปเลยนะ
มาก ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เป็นข้อห้ามไปเลยใช่ไหมอะไรที่มันกระทบกระทั่งต้อง
ค่ะ
กระ
อ่ะ
กีฬาก็
นี่หลังจาก 15ปีผ่านไปจาก16ปี
แทบจะไม่ได้เล่นค่ะ ค่ะ
มาค้นพบบิมได้ยังไง
รู้สึกจะไปอ่านไปเจอในเว็บไซต์ก่อน
อืม
อือฮึ
แล้วก็มาซื้อด้วยตัวเองแล้วก็ตอนนั้นไม่ทราบว่ามีน้ำมังคุดด้วยก็ไปซื้อก็มาซื้ออาร์ทีน็อกซ์ไป
สูตรสีชมพู
ใช่เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ทานค่ะ
อืม
พอดีว่าคุณหมอมียาใหม่มาเป็นยาฉีดก็ทำอันนั้นไป2
อ๋อ
ปีแต่ยาแพงมาก ก็ รับอันนั้นไป2 โดสก็ประมาณปีครึ่งเราก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าแพงมากค่ะโดสหนึ่งเกือบ300,000 บาท
ฮะ
ยาฉีดอะค่ะ
อู้
แต่โรคสงบเลยแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ
หายเจ็บหายปวด
อยู่ได้6 เดือนเท่านั้น โดสแรกอยู่ได้6 เดือนโดสที่หลอกสอง
300,000กับ 6 เดือน
ใช่ค่ะ เกือบเกือบ300,000ค่ะ280,000กว่าบาทอะ
โอ้ยอันนี้ต้องเป็นโรคคนรวยนะเนี่ย
แล้วโดสหนึ่งอยู่ได้ 6 เดือน
6 เดือนคุณหมอบอก6 เดือนพอดี
รับไปกี่โดสแล้ว
สามค่ะ
3 โดส
พอดีโดสที่สามเนี่ยค่ะ อยู่ได้ปีหนึ่ง พอปีหนึ่งปุ๊บเขามาเลยค่ะ
ครบตามกำหนดเลย
ก็มาเลยเป๊ะ โดสแรก6 เดือนเป๊ะคุณหมอนัดเราบอกไม่เป็นไรค่ะคุณหมอเรายังไม่ปวดกลับไป2 วันโทรนัดคุณหมอว่ามาแล้วค่ะ
โอ้มันมาตามนัดจริงๆนะฮะ
ก็ไปรับ มาตามนัดใช
อืมอืม่ อ่ะถ้าเสร็จปุ๊บ
ก็เลยนึกถึงบิมค่ะ
กลับมาหาบิม
นึกถึงบิมค่ะ
ตอนเข้าไปเนี่ยอ่านใช่ไหมยังไม่ได้ดูรายการเราใช่ไหม่
ไม
แล้วยังไม่ได้มาฟังอาจารย์พิเชษฐ์บรรยายได้แค่อ่านเฉยๆ
อ่าน ยังใช
ตอนอ่านรู้สึกยังไง
่ค่ะ รู้สึกว่าเออมันตรงอะค่ะ เพราะว่าโรคเราเกี่ยวกับภูมิต้านทานนะคะ
อืม
อืม
ก็เลยมาซื้อไป
ก็เลยสนใจใช่ค่ะแล้วก็มาที่นี่แล้วก็มีทราบว่าอาจารย์จะบรรยายก็เลยมาฟัง
ครับ
อ่าฮะ
ค่ะ จะได้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะเสร็จแล้วได้ทดลองบิมไป
บิมไปก็ทานสิวสีชมพู 2แคปซูลก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนแล้วก็
ครับ อืม
น้ำมังคุดวันละ1ซอง
วันละหนึ่งซอง
ก็ดีค่ะก็ทานไปพอเดือนที่2เนี่ยหยุดยาคุณหมอเลย
เริ่มรู้สึกดีเมื่อเดือนที่สอง
ใช่ค่ะหมายถึงว่า
มันดียังไงฮะ
ก็ไม่ปวดอะค่ะคือช่วงแรกเนี่ยยังมีบ้าง
ครับ
แล้วก็ยังไม่กล้าทิ้งยาคุณหมอเพราะว่าด็อกเตอร์ก็บอกว่าอย่าเพิ่งทิ้งนะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
ไม่ใช่ยา ดังนั้นถ้าใครไปหาหมออยู่แล้วหมอแนะนำยาอะไรเราก็ไม่อยากให้หยุดหรอกนะ
ก็ต้อง ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดมามองดูตรงนี้เป็นยาแล้วใช้แทนยาเราก็จะไม่สบายใจ
มันไม่ได้ออกฤทธิ์ทันที
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากหมอเขายังให้ใช้ยาก็คือใช้ยาอยู่ก่อน
ใช่
โอเค
ค่ะพอเราดีขึ้นคุณหมอก็ลดยาไปเองอะค่ะ
สอง อ๋อความรู้สึกตอนที่ดีขึ้นหลังจาก2 เดือนผ่านไปเนี่ยมันคล้ายๆหรือว่ามันดีกว่าไอยาที่ฉีดไปเข็มละ 300,000
ใกล้เคียง ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันเลย
อันนี้ก็ได้แบบ
อืม
90% นะคะ
อ่าฮะ
คือเดือนหนึ่งอาจจะมีมาสักนิดสักครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็หายเองโดยไม่ต้องทานยาแก้ปวด
เออก็ดีกว่านะ
อืม <laughs>
ดีกว่า300,000นะอาจารย์
ดีกว่า
เออผมไปอืม
มาก
ขวดหนึ่งใช้ได้กี่เดือน
1เดือนทาน2ขวด
2 ขวดก็ตกประมาณ5,000 บาท
ใช่แล้วถ้าน้ำด้วยก็ประมาณ7-8 พันนะคะแต่ว่ามันก็เป็นช่วงแรกพอดีขึ้นก็ลดเหลือ2แคปซูลนะคะ
7-8 พัน แต่ยังไงมันก็ไม่เป็นแสนเนาะ
ใช
6 เดือนเนี่ยไม่เป็นแสน
่
โอ
แน่นอนใช่ไหม
ค่ะ
้แล้วนี่ทานมาต่อเนื่องมากี่เดือนแล้วครับ
ก็ทานมาปีกว่าแล้วอะค่ะ
ปีกว่าแล้ว
ทานตั้งแต่กลางปี55นะคะ
ไหนลองเล่าการเปลี่ยนแปลงหลังจากเริ่มทานมาจนถึงปัจจุบันสิคะ
ก็ อืม เดือนแรกยังไม่ทราบหรอกค่ะเพราะว่าทานยาคุณหมอด้วย
ยังไม่เห็นผล อ่า
พอเดือนที่สองคุณหมอนัดพอเราบอกว่าโรคสงบมากเลยคุณหมอก็บอกไม่ต้องทานยาพอไม่ต้องทานยาเราก็ไม่ปวดอะค่ะ
อือหือ อืม อันนี้หมอก็ไม่ทราบว่าเราทานอะไรอยู่
ไม่ทราบเราไม่ได้บอก
อ่ะ2 เดือนผ่านไปเข้าเดือนที่สามสี่เป็นยังไงฮะ
ก็ปกติ
หลังจากนั้นก็ปกติมาเรื่อย
ใช่ ใช่
โดยการสูตรก็คือทานแค่บิม
ใช่ไม่ทานยาคุณหมอ
ไม่ได้ทานยาของคุณหมอ
แล้วปัจจุบันยังทานอยู่ไหมคะ
ทานค่ะ
ยังทานสีชมพูเหมือนเดิม
ทานสีชมพู2แคปซูลแล้วก็ทานสีเขียว2แคปซูลเพราะว่าเคยมี
เพื่อกันเรื่องแพ้
ถุงน้ำรังไข่ด้วย
อืม
อ๋อเนี่ยถุงน้ำที่รังไข่มันมาโผล่ได้ยังไงฮะ
ใช่ มันเป็นมาตอน5ปีที่แล้วเคยเป็น4เซน
อืม
คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับภูมิหรือเปล่าไม่ทราบนะคะภูมิเราไม่ปกติเราเคยทานยากดภูมิ
ค่ะ
อ่าเพราะกดปุ่มเอาไว้
คุณหมอก็บอกว่าปวดท้องไหมเราก็บอกไม่ปวดค่ะคุณหมอก็บอกดูจากฟิล์มอัลตราซาวด์น่าจะเป็นซีสต์ธรรมดาค่ะอาจจะยุบได้โดยการทานยาคุม
อืม
อืม
ทุกวันเพื่อไม่ให้มีรอบเดือน
ค่ะ
3เดือนแล้วมาดูกัน3เดือนก็เขาก็หายไป พอผ่านไป2ปีมาอีกค่ะ
อื
เท่าเดิมประมาณ4เซน
ม
อืม
ก็คุณหมอก็ให้ยาคุมอีก แล้วคราวนี้เริ่มรู้สึกว่าตัวเองตัวบวมๆอะค่ะเหมือนฮอร์โมนมันมากหรือเปล่าไม่ทราบ
อ่า
ก็ไปหาหมอแมะ เขาก็บอกว่าอุ้ยคุณเป็นอย่างเงี้ยแล้วคุณยังไปทานฮอร์โมนจะทำให้คุณกลายเป็นมะเร็งได้นะ
อืม
ทานยาเขาอ่ะก็ลองปรากฏว่า3
อืม
เดือนผ่านไป กลายเป็น7 เซนกว่า
โอ้โห
หมอบอกว่าเอาไว้ไม่ได้เพราะจริงๆแล้ว4
เออ ต้องตัด
เซนเนี่ยคือต้องเอาออกแล้ว
ใหญ่แล้วอ่าฮะ
เราก็ดื้อเราก็แต่มันไม่ปวดท้องอะค่ะอาจารย์ก็เลยบอกขอลองวิธีเดิมแต่จริงๆแล้วแอบ มาทานบิม
อืม
ทานสูตรส
สีเขียว
สีเขียว
ีเขียว
ก็คือมาด็อกเตอร์บอกว่าเอาเรื่องไหนก่อนเราบอกเราซีเรียสทั้งสองเรื่องนะตอนนั้นนะคะก็เลยทานพร้อมกันเลยค่ะ
พร้อมๆกัน อ่าฮะแต่ทานยังไงฮะ
ทานเช้า เขียวกลางวันเขียว
เช้าสีเขียว
แล้วก็เย็นชมพูก่อนนอนชมพูแล้วก็น้ำอีกหนึ่งซอง
อ๋อสี่เวลาเลยเขียวเขียวชมพูชมพู
ใช่ ใช่ตอนนั้นด็อกเตอร์บอกว่าไม่แน่ใจว่า จะดีไหมเพราะว่าปกติควรจะเป็นทีละเรื่อง
ใช่ทีละสูตร
แต่เราขอลองอะค่ะ
แล้วผลเป็นไงบ้างครับ
แล้วก็ไปตรวจ แต่ตอนนั้นอะตอนที่จะมาทานบิมอะค่ะ ไปตันตราซาวอะจาก7 เซนเขาเหลือ4 เซนนะคะ
อ๋อลดมาละ
แต่ว่ามีรอบเดือนปวดท้องมากคือคุณหมอบอกว่าหน้าตามันดูเปลี่ยนไป
อืม
อือหือ
จากเดิมอะค่ะ เราก็แบบไม่เป็นไรค่ะขอลองก่อนก็ทานบิมไปได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งรอบเดือนมาปวดมากปวดจนต้องลางาน3 วันนะคะ เราก็คิดว่าบิมจะช่วยได้ไหมเนาะก็ลุ้นนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเดือนหน้าปวดก็คงต้องไปผ่าตัดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าก็ลุ้นจนรอบเดือนมาอีกเดือนหนึ่งไม่ปวดเลยไม่ปวดเลย
ไปหาหมอแล้วอ่า
อืม
ก็ทานบิมต่อไปอีกรวมแล้วทั้งหมด4 เดือน ไปตรวจ
ครับ
เหลือเซนเดียวค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งคุณหมอเขาก็แปลกใจอะค่ะคุณหมอบอกดีใจด้วยเพราะว่าเซนเดียวคุณหมอถือว่าปกติผู้หญิงมีทั้งนั้น
แล้วเขาถามไหมเขาถามไหมไปทำอะไรมา
ไม่ได้ถาม
<laughs> เพราะคุณหมอไม่ได้ให้ยาอะไรมา
ไม่ได้ถาม ให้ยาคุมแล้วเราไม่ทาน
อืมก็
แล้วก็ ถ้าหากว่าในนาทีนี้ให้คุยกับผู้ชม
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องบิม เชิญเลยค่ะ
ก็ คือเราอยากให้คิดถึงคุณภาพชีวิตคิดถึงระยะยาวอะค่ะว่ายาเนี่ยมีผลข้างเคียงอะค่ะ แล้วก็ บิมเนี่ย เป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
เป็นอาหารเสริม
ใช่แล้วก็ตอบคำถามคุณได้อะค่ะว่าทำไมถึงช่วยได้
อืม
นะคะอยากให้ ถ้าสนใจอยากให้มาฟังด็อกเตอร์พูด
ครับ
อืมใช่
บรรยายเพราะว่าคุณจะเข้าใจ
อืม
ว่าบิมทำงานยังไง
คือไม่จำเป็นต้องเชื่อทันที
ครับ
ใช่ค่ะ
ศึกษารายละเอียด
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดวันอาทิตย์มาที่ตึก RS บนถนนรัชดา จะได้ฟังคนที่มีประสบการณ์ตรงในหลาย ๆ โรคภัยไข้เจ็บนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้เห็นเป็นประจักษ์พยานอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่คุณเล็กบอกเป็นวิทยาศาสตร์มันคือเป็นการค้นคว้าเป็นการวิจัยที่ได้รับการพิสูจน์แล้วจากผู้มีประสบการณ์
ครับ ครับวันนี้
นะคะ
ใช่
ต้องขอบคุณคุณเล็กมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ